สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> ต๋อนนี้จะ 11 โมงแล้วเจ้า ปาน้องปิ้นออกไปซื้อของ ซื้อขนมมาหยัง ก่ำลังปิ๊กเจ้า ก็แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวหยังหื้อคุณพ่อ เจ้าป้าก็ซื้อกาแฟหื้อแก้ว แล้วก็เสร็จแล้วก็ลาน้องปิ้นอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ เจ้าป้าก็ออกมาตกจ๋ำ วันนี้เอาหลังอัน 8 ศอกต๋า 2 เซนเกิ่งลงเหมือนเดิม มาผ่อเจ้าว่าจะได้ก่อเจ้า สองตั๋วเจ้า หมานๆ เจ้า ป๋าสร้อยกลม กับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ขี้โคลกก็นักขนาดเจ้า ป๋าสร้อยนกเขาเจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าจะหื้อผ่อ อันนี้มันยังตั๋วบ่ใหญ่เจ้า ตางอีสานเขาฮ้องว่าป๋าอีไทเจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยนกเขา เกล็ดมันจะแข็ง หน้าต๋ามันก็น่าฮักอยู่เจ้า <laughs> นี่เจ้า ป๋าอีไท <laughs> นี่เจ้า โอ้ย หันก่อ โอ๊ย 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 นี่ป๋าตะเพียนเจ้า มาแคมนี่เจ้า เกือบออกแล้วเจ้า โอ้โห อันนี้ก็อันใหญ่ล้ำ ฮากไม้บ่เดือกาย นี่เจ้า ป๋าตะเพียน โอ๊ย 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 ได้ป๋าขาวปกเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าตะเพียนเจ้า <laughs> นึกว่าตั๋วใหญ่ๆ เจ้า โอ๊ย หลอดไปเหียตั๋วนึ่ง ป๋าตะเพียนกับป๋าแว่น ก็ยังได้อยู่เจ้า สองตั๋วอยู่ <laughs> ป๋าขาวปกเจ้า ได้แต่ตั๋ว แต่ตั๋ว ก็ยังดีแหละบ่ได้เจ้า <laughs> โอ๊ย โอ๊ย ไปเจ้า โอ๊ย ได้ป๋าสร้อยมนตั๋วหลวงเจ้า <laughs> เสียใจ๋ตวยนะเจ้า เจอจ๋ำเหลืองใหญ่เข้าไปโดดบ่ได้เจ้า น้ำก็บ่ปอนักเจ้า เอา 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 ป๋าหยังเจ้า คล้ายๆ ป๋ากระสูบเจ้า แต่เป๋นป๋าหยังก็บ่ฮู้ เดี๋ยวติดปู๊นแหมตั๋วเจ้า เอาตั๋วนั้นก่อน ตะเพียนทรายหว่านจ๋ำเป๋นเนื้อเป๋นเนื้อเจ้า หนาวหมดละเจ้าตั๋วเนี้ย เจาะหลังนี่กา ต๋ายละ ขี้แตกขี้แตนเจ้า สุมาเต๊อะเจ้า หว่านยังใดก็บ่เตื้อนะ ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า น้ำสีขุ่นๆ มา สงสัยจะมีคนงมแหมละเจ้า <laughs> ป๋าขาปกเจ้า ยังมาบ่มาเป๋นหมู่เป๋นหมู่เจ้า <laughs> มาแต่ตั๋วแต่ตั๋วเจ้า โอ้ย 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 ได้หลายอยู่เจ้า ได้ห้าตั๋วเจ้า กระโดดออกไปตั๋วนึ่ง ป๋าสร้อยมน ป๋าขาปก ป๋าเหี่ยวบงเจ้า โอ้ แล้วก็ป๋าตะเพียนทราย มีคนงมป๋าเจ้า น้ำขุ่นลงมา ขี้โคติดจ๋ำแหมละเจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า โอ้ย หัน หัน ยังกระโดดออกไปจ๋นได้ ละกะลูกไปหื้อเจ้าป้าเจ้า แม่มันกระโดดไปหายแซบ โอ้ย โอ้ย สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนกับป๋าสร้อยมนเจ้า เอา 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 ปลาขาปกเจ้า โอ้ มันจะ เออ แม่นละ ปลาขาปก สีมันก็แปลกๆ <laughs> เจ้าป้าก็สับสนเจ้า ปลาสร้อยข้างลายกับปลาตะเพียนทรายตั๋วหลวงเจ้า อ้าว ได้สามตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทราย ปลาสร้อยมน ปลาแว่นเจ้า โอ้ โอ้ย ตักตังนึ่งสะเด็นตังนึ่ง ตักตังนึ่งสะเด็นตังนึ่งเจ้า โอ้ สองตั๋วเจ้า ปลาขาปกเจ้า มากระโดดเลย <laughs> ป๋านี่คือต้องลุ้นเอาต๋อนยกป๊นน้ำเจ้า ถ้าบ่อั้นนี่บ่ฮู้ว่าเข้าเจ้า ถ้าเป๋นป๋าสร้อยมันกระโดดอยู่เจ้า ตั๋วเดียวเนี่ยเจ้า กระโดดไปกระโดดมา ป๋าสร้อยมนน้อยเจ้า มันม่วนต๋อนมันกระโดดเนี่ยเจ้า แต่มันโดดไปไหนบ่ได้เจ้า <laughs> ปลาตะเพียนทรายเจ้า มาเป๋นเตื้อเจ้าป๋า เวลามาก็บ่มาเจ้า เวลามาก็กระโดด ยกก็บ่ตันเจ้า ตะกี้ยกก็บ่ตันเจ้า ทิ่มจ๋ำกระโดด ทิ่มจ๋ำกระโดดเจ้า โอ้ย <laughs> ปลาขาปกเจ้าตั๋วน้อย กระโดดไปปุ้นนะแม่นจะแล่นเนาะ เก่งกั๋นนะเจ้า มันคำนวณเก่งขนาดเลยเจ้า มันจบคณิตนะเจ้า คำนวณเก่งขนาดนี้ เอา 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 เกือบไปแล้วเจ้า ปลาขาปกเจ้า ต้องยอมนะเจ้า อย่าจะปาเรียน ใจ๋หายใจ๋คว่ำเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าก็เริ่มเงียบแล้วเจ้า <laughs> มันจะมาเป๋นช่วงเจ้าป๋า ต๋อนนี้สงสัยเตี้ยงแล้ว พักกิ๋นข้าวตอนเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยนกเขาเจ้า ป๋าตะเพียนเจ้า มาแบบว่า <laughs> ดักๆ มาเจ้า เหมือนนี่ก็ว่าจะมีปูมีป๋าอย่างเจ้า เอ้า เอ้า โดดแล้วเจ้า โอ๊ย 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 ได้ป๋าตะเพียนตั๋วหลวงเจ้า กับป๋าสร้อยมน คือ <laughs> มันหมานเจ้า นี่เจ้า ป๋าตะเพียนตั๋วหลวงอยู่เจ้า ว้าย ว้าย ไม้ก็ติด ป๋าก็กระโดดออกไปหื้อหมดเจ้า <laughs> ไม้ก็อันหลวงไงเด้อเจ้า ดึงจ๋ำมายกก็บ่ขึ้น เจ้าป้าก็นึกว่าป๋าใน <laughs> อะหยังติดจ๋ำนักๆ ว่าเป๋นป๋าในหมดเจ้า โอ๊ย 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 ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยมน แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นตั๋วนี้ก็ตั๋วหลวงหลวงเจ้า คือ <laughs> เป๋นโคตรป๋าแว่นเลยเจ้า หว่านจ๋ำอยู่นี่หมดเลยเจ้า คือมันตั๋วใหญ่แล้วมันก็ปือเงี่ยงปือกางใส่จ๋ำนี่เจ้า กว่าจะออกได้เจ้า โอ้ย เจ้าป้ามาหันขำอยู่แจ่งปุ้นตั๋วเจ้า เออ อันระวังเถิงจะหันเจ้า โอ้ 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 มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า ป๋าสร้อยมนเจ้า แล้วก็ป๋าตะเพียนทราย ไส้ป๋าตะเพียนทรายก่อเจ้า ตั๋วอันตรายเจ้า เอา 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 สองตั๋วเจ้า บ่ยอมออกกำละเจ้า ป๋าขาวปกเจ้า แล้วก็ติดตังนึ่ง ติดตังนึ่งเจ้า ก๋ายเป๋นคนขี้จ่ม <laughs> เดี๋ยวเอฟซีก็จะจ่มหื้อเจ้าป้าต่อ เจ้าป้าก็อย่ามาขี้จ่ม <laughs> ก็เลยอยากบ่ได้ดังใจ๋เอาละเจ้า โอ้ย โอ้ย อุ๊ย เจ้าป้าได้ป๋ากระดีเจ้า บ่หันป๋ากระดีเมินละเจ้า ป๋ากระดีกับป๋าตะเพียนเจ้า ป๋าสร้อยเจ้า ฟ้าก็ฮ้องมาแล้วเจ้า อยู่ดีๆ ก็บดๆ มืดๆ มาแล้วก็ฟ้าฮ้องมาอย่างอั้นนะเจ้า คือก็ประหลาดขนาดแล้วเจ้า <laughs> มันจะบด มันจะฝนตกหนาวก่อเจ้า เข้าหน้าหนาวแล้วเจ้าต๋อนนี้ สงสัย โอ้ย เจ้าป้าได้ป๋านิลเจ้า มาแบบว่านิ่มๆ ฟ้าก็ฮ้องคลึ้งคลึ้ง เริ่มมืดมาแล้วเจ้า บ่ฮู้จะตกก่อ ก็ว่าตกตั้งแม่สายก็บ่ฮู้เจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้บ่าย 2 โมงเกิ่งแล้วเจ้า เดี๋ยวต้องปิ๊กไปทำกับข้าวก่อน น้องปิ่นก็บ่ฮู้จะเป๋นจะใดพ่อง <laughs> ละอยู่บ้านนะเจ้า ละหื้ออยู่กับป้อกับแม่เจ้า อลิสก็ตวยมาหาตะกี้นี่เจ้า บ่ฮู้ว่าจะได้ก่อ เดี๋ยวเจ้าป้าจะต้องปิ๊กบ้านก่อน ละอลิสอยู่นี่ เดี๋ยวสักบึดก็มาแวะหาอลิสใหม่เจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้ก่อ โอเคเจ้า เฮามาดูอลิสกั๋น อลิสมาลูนเจ้าป้าเจ้า อลิสหวัดดีเจ้า <laughs> อลิสก่ำลังอันเลิกร้าน ปิดร้าน หนีมาตกจ๋ำตวยเจ้าป้า เจ้าป้าจุอลิสมาเจ้า <laughs> อลิสก็ก่ำลังอันนี้ได้อยู่ ได้สักประมาณเกิ่งโลได้ละอลิส วันนี้ป๋ามันฮู้ฝนเจ้า เพราะตะกี้ฟ้าฮ้องคลึ่งคลึ่ง อลิสออกบ้านจับยามเจ้า อลิสออกบ้านมาฟ้าฮ้องเจ้า ต๋อนเจ๊าเจ้าป้ามาฟ้าบ่ฮ้องก็ยังได้อยู่ เผื่ออลิสจะมาฟ้าฮ้อง อลิสมาพร้อมกับฝนเจ้า เลยอดเจ้า โอเคเจ้า <laughs> เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า บ๊ายบายอลิส บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า อึ๊บ เจ้า ได้ 2 โล ประมาณ 2 โลป๋ายเจ้า วันนี้อลิสมาลูนเจ้าป้าเจ้า เพราะว่าอลิสต้องผ่อหลาน แล้วก็เปิดร้านตวยเจ้า บ่มีใผผ่อหลาน อลิสก็เลยมาสาย มาลูนเจ้าป้า นี่เจ้า ป๋า ป๋าก็ตั๋วงามขนาดแล้วเจ้า เพราะว่าใจ๊ต๋า 2 เซนเกิ่ง นี่เจ้า ได้ป๋านิล ป๋าตะเพียน ป๋าสร้อย ป๋าขาว ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าแว่น ป๋าก็งามอยู่เจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าครัวแป๋งห้าแห้งก่อนเจ้า โอเคเจ้า น้องปิ่นก็ยังเปิดเทอมแต่เจ๊า เจ้าก็ปาออกไปอัน ซื้อขนม ซื้อของใจ๊เข้าบ้านเจ้า ซื้อสบู่ แชมพู ยาสีฟัน อะหยังหื้อคุณพ่อคุณแม่เขาเจ้า น้องปิ่นก็ซื้อขนมมาเต๋มแบก เจ้าป้าก็ไปร้านขายยามา เภสัชก็บ่ยอมขายยาหื้อเจ้าป้า ว่าบอกหื้อเจ้าป้าไปหาหมอ เจ้าป้าว่าจะซื้อยาแก้อักเสบ เภสัชบอกจ่ายบ่ได้วะ ต้องไปหาหมออย่างเดียวอะ เภสัชก็กั๋วเจ้า โอเคเจ้า <laughs> ป๋าก็คือตั๋วงามๆ อยู่เจ้านี่เจ้า ป๋าก็ปอได้หายง่อมอยู่เจ้า ก็ถือว่าม่วนอยู่ แล้วเมื่อกี้ก็ฝนซ้ำสายจะตกแล้วเจ้า ก็เลยบ่ค่อยอัน เจ้าป้าบ่ได้ปรับ โอ้ย กล้องมันนี่ล้ำไป ฝนมันตกป๋าก็เลยหายไปเหียเจ้า ต๋อนแรกก็เข้าจะดีอยู่ พอมันได้ยินเสียงฟ้าฮ้องกลึ่งกลึ่งกลึ่งมา อลิสมาพอดีเจ้า บ่ได้เลยเจ้า บ่ค่อยได้ไปเหีย โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย <laughs> น้องปิ่นก็ใหญ่แล้วเจ้า หน้าเปลี่ยนไปหมดแล้ว ผอม บ่ค่อยกิ๋นข้าวเจ้า